สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เมื่อแม่จันทร์วาดดูทองเอกเห็นหมื่นเรืองนอกใจงานนี้มีโพสต์งอนลืมข้าแล้ว น่ารักอ่ะ เมื่อแม่จันทร์วาดปราง กัญญ์ณรัณดูละครทองเอกหมอยาท่าโฉลง แล้วเห็นหนุ่มปั่นจั่นกิ๊กแม่ชบา งานนี้ถึงโพสต์น้อยใจ หมื่นเรืองลืมข้าแล้วแม้ว่าละครบุพเพสันนิวาสจะลาจรไปนานหลายเดือนแล้ว แต่กระแสคนรักอเจ้าและเหล่าตัวละครก็ยังคงมีอยู่ แม้แต่นักแสดงเองก็ยังคงคิดถึงเช่นกัน คนนั้นก็คือ ปราง กัญญ์ณรัณ ดาราสาวหน้าหวานเซ็กซี่เจ้าของบทบาท แม่จันทร์วาดนั่นเอง เจ้าตัวยังคงคิดถึงละครเรื่องนี้อยู่เสมอ โดยเฉพาะหนุ่มหล่อคู่ขวัญหมื่นเรือง ที่แสดงโดยปั่นจั่น ปรมะ โดยตอนนี้ฝ่ายชายกลับมาเล่นละครพีเรียดอีกครั้ง ในบทบาทพ่อกล้าในทองเอกหมอยาท่าโฉลง แต่เมื่อแม่จันทร์วาดเปิดทีวีมาเห็น งานนี้ก็มีเหตุให้งอนกันเลยทีเดียว โดยแม่จันทร์วาดคนสวยได้โพสต์อินสตาแกรมสตอรี่บันทึกภาพหน้าจอละครทองเอก ซึ่งเป็นฉากที่พ่อกล้ากำลังยืนคุยอยู่กับแม่ชบา นางเอกของเรื่อง ซึ่งรับบทโดยคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริสำหรับคอละครที่ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรก คงทราบดีว่าพ่อกล้านั้นแอบมีใจให้กับแม่ชบามานานแล้ว แต่เมื่อแม่จันทร์วาดคู่รักจากอีกเรื่อง มาเห็นพ่อเรืองมีหญิงอื่น งานนี้ก็อดงอนไม่ได้ ถึงกับใส่แคปชั่นว่า ลืมข้าแล้วหมื่นเรือง ทำเอาแฟนๆคู่จิ้นหมื่นเรืองแม่จันทร์วาดเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ ว่าคิดถึงแม่หญิงเหมือนกันนะเจ้าค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอท คอม อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ